เปิดเพลงเพราะๆฟังหน่อย
สุดสาครได้ดูป่ะพี่
สวัสดีน้องดาวน้อย ดึกแล้วไม่หลับไม่นอนเนี่ย อ๋อชุดนอนชุดนอน จะมาคุยเรื่องไอ้พวก จิโก้จิกกี้ที่มัน ชอบเอาชื่อคนอื่นมาแอบอ้างไอ้พวก ตอแหลพวกอะไรนั่นนะ เออ เพิ่งตื่นเต๋เพิ่งตื่น พาแม่ไปซื้อของตลาดมา ล้างหน้าล้างตายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไม่อาบน้ำเลย ตื่น มาคุยเรื่องไอ้เหี้ยไม่รู้ใครจิโก้อะไรอ้างเด็กจิโก้ฟังทนมั่ง สวัสดีครับเบิร์ด ชุดนอนชุดนอนหน้าโหดเราก็ต้องมีโหมดว่านมั่งใช่ไหม เออมัน โอ้โหนอนเมื่อคืนวานนี่ เฮียโทรมาเป็นร้อยสายโทรรับก็วางโทรรับก็วางโทรเฮียอะไรกันทั้งหน้า แน่มาท้าเราไฟจะมาฆ่ากูมั้งจะมาเผาบ้านกูจะมายิงกูมั้ง กูบอกก็ถามชื่ออะไรก็ไม่บอก วางหูอีกแล้ว พักโทรมา ชื่อลูกกอล์ฟฟังทนไอ้เฮียลูกกอล์ฟเป็นเพื่อนกู พวกกันกูอยู่กันมานานแล้วไอ้บาย ลูกกอล์ฟเหรอ มึงไปท้าลูกกอล์ฟเนาะ สีกูมาก ไอ้ขี้บาย
อ๋อบอกให้เหมือนก๊อฟแก๊ปเนาะ
มึงจะท้ากูจะอะไรกูก็ บอกชื่อหน่อยสิถามก็ไม่บอกอ้างชื่อคนนู้นคนนี้ หวยเอ้ย หัวเอา ผ้าถุงเอากระโปรงมาใส่ นะ แต่อ้างชื่อกูเด็กเสี่ยโป้มั่งเด็กเลตัวแซ่บมั่งไอ้กูโทรท่าไอ้เลเลคุยเลเลบอกไม่รู้เรื่อง ผมให้ลูกกอล์ฟถามเสี่ยโป้เสี่ยโป้ไม่รู้เรื่อง พวกมึงก็ไม่อ้างกันแจ้งจริงว่ะ ครับสบายดีครับ โอ้ยพี่ไม่ได้สดพี่ไม่ใช่นักเลงพี่กลัวพวกมันนะเนี่ยพี่มาบอกว่าขอร้องอย่ามาท้าพี่ไฟอย่ามาอะไรพี่เลย
เล่น
นาโหดโหดว่านใช่ครับมาเฟียลายพรางเหรอวะ เออไม่ต้องมาท้าพี่ไฟหรอก ไม่ต้องมาคิดค่าพี่หรอก นักเลงนู่นเดี๋ยวให้ตำรวจเอาไปทหารเอาไปนู่นไปรบกับพวกไอ้สามชายแดนภาคใต้นั่นไปไหมพวกมึง ไอ้ชีบ้าโซตะกัดกันเอง อย่าท้ากูแล้วก็มาเลย กูอยู่เมืองกาญนี่บางทีกูก็อยู่สุพรรณ
ไม่ใช่
มาเลยมาฆ่ากูมาเลย ไม่ต้องเอาชื่อคนอื่นแอบอ้าง ออกลูกเด็กเสี่ยโป้มั่งเด็กเลตัวแซบมั่งเดี๋ยวชื่อลูกกอล์ฟอีกแล้วไอ้ฮี่พาย มึงวันนั้นก็ลอกกูทิ้งนะท้ากูไฟนัดกูไปสุพรรณกูก็ไปรอหน้าองค์ดอนไอ้ชีพายเสียน้ำมันรถคุยกับพวกมึงเปลืองน้ำลาย ไม่อยากคุยกับพวกมึงละเปลืองน้ำลาย นอนเล่นกูดีป่ะ สบายดีครับ อะไรเนี่ย สบายดีครับสบายดี เช้าเช้าพาแม่ไปซื้อกับข้าวมา กลับมาเอาหน่อยไลฟ์สด เดี๋ยวกลับเหมือนกัน ฝากช่วยแชร์ด้วยนะให้ถึงหูมันเลยนะ ไม่ต้องโทรมาป่วนกูแล้วไปร้อยซ่าเฮียจะยิงกูก็มายิงเลย กูกลัวตายยิงกูมายิงเลย ไอ้บ้าจะฆ่ากูมาฆ่าเลย อยากฆ่ากูจัง กูไปทำอะไรพวกมึงวะ สวัสดีน้องเบิร์ดอเนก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 มีสีเพื่อนรัก สวัสดี น้องบอย เนกมันจะมาฆ่ากันมามันจะมายิงกูมันจะมาเผาบ้านกูว่างั้นอะไรวะ กูกลัวชี้ป่ะเลย วายแล้วอย่าทำกูเลยขอร้อง ไอ้คุย โน่เป็นไงมั้งเนอะ ไม่ทักไม่ทายพี่เลยฮะ เงียบกริบ โดโซะเป็นไงมั่ง บอยออกยังวะ อ้าวหลานชายน้องชายน้องปัง พิมพ์ตื่นพาแม่ไปซื้อของในตลาดมาขาย แม่ขายของพาแม่ไปซื้อของในตลาดมาขาย มันลอกกูนะให้กูไปรอหน้าองค์ดอนวันเอกเหี้ยเปิดน้ำมันรถด้วยคิดถึงเหมือนกันเนอะ ไอ้ห่ามีสาวๆไว้มึงมาเผากูทีเถอะจะได้ออกจากซอยหรือเปล่าโอปาสีทองไอ้ยะสวัสดีตอนเช้าสวัสดีครับ บอยมันจะมายิงพี่มันจะมาแทงพี่กัน มันอ้างว่าเป็นเด็กฝั่งธนแต่พี่คุยกับเด็กฝั่งธนแล้วเขาบอกว่าไม่มีหรอก ฝั่งธนไม่มีอันธพาลหรอกพี่คุยกับพวกลูกกอล์ฟพวกแก๊งโอรสพวกเนี้ย ไม่รู้ว่ะ นั่งพวกมือที่สามปัน ทั้งพี่เด่นลูกพี่พี่ก็โทรคุยกับพวกอันนี้หมดแล้วเนี่ยพวกไอเลโทรมาคุยด้วยพ่อโทรมาคุยกันหมดแล้ว โนมันจะฆ่าพี่มาช่วยพี่บ้างโน พวก ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าใครนุมันโทรบอกว่าชื่อลูกกอล์ฟบ้าง จำลูกกอล์ฟได้ป่ะลูกกอล์ฟบ้างจิโก้ฟังทนบ้าง ลูกน้องเสี่ยโป้บ้างเด็กเลตัวแซบบ้าง เป็นร้อยไส้อะ กูไม่รู้จะรับยังไงวะสาธุกูกลัวพวกมึงแล้วกูไม่ได้รับแน่นอนเลย จะฆ่ากูก็มาทีเถอะวะ ฝากช่วยแชร์ต่อทีถึงหูมาทีว่ากูกลัวมึงแล้วไม่ต้องโทรป่วนกูหรอกขอร้อง ถ้าจะยิงกูจะแทงกูก็มาสุพรรณนี่กาญจนบุรีนี่ สุพรรณวัยรุ่นรู้จักกูแทบทุกคนแหละ ไม่ใช่ค่าใหญ่หรอก แต่ทำความดีนี่ไปเยอะ พวกเยอะทำความดีไปเยอะ ครับผมเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวพี่โทรไปลูกเนาะพี่ทักไป รอมันมาอยู่มันบอกว่าสุพรรณพวกมันเยอะด้วยนะเว้ย มันจะให้เด็กสุพรรณกระทืบพี่เว้ยบอกที่มันโทรมานะบอกสุพรรณพวกมันเยอะ มันจะมากระทืบพี่ที่สุพรรณ <laughs> พี่บอกพี่เด็กเมืองกาญจะกระทืบพี่สุพรรณเว้ยไอ้เหี้ย เอ้า พี่กลัวมั้ง เช้าก่อนขับรถกลับบ้านคุยกันหน่อย ยายถึงหูพวกมันว่า ไม่ต้องมาโซดกูหรอกกูไม่ใช่นักเลง นู่นเลย กูรอมันอยู่เนี่ยกูก็พูดไปงั้นแล้วกูกลัวแล้วกูรอมันอยู่ นัดกูไปสุพรรณไอ้เหี้ยกูไปรอสุพรรณบอยกูไปบางบัวทองกูไปไม่ถูก กูจิโก้กูเร็วเดียวกูอยู่แค่กลางกับสุพรรณเว้ย กูดังแค่กลางกับสุพรรณเพื่อนกูเยอะ ใครวะเนี่ยใครอ้างแม่มึงใช้ล้างจานไอ้วันดีวันดีแล้ว เดี๋ยวมันยกมาเดี๋ยวพี่ทักไปหาโดโซโนไม่ลืม จะบ่อยใกล้ออกอย่างวะ เป่าให้ถึงเจ้าเกตด้วยนะ หลับป่านนี้คงหลับยังไม่ตื่นหรอก ไม่ได้เที่ยวเหรอวะ เบื่อเที่ยวนอน สักทำมาหากิน เหมือนแท็กซี่เลยทุกวันนี้ขับรถไปส่งก็ตามบ้านทำอะไร มันบอกมันจะมากระทืบพี่จะมาแทงพี่ที่สุพรรณ นัดพี่เจอที่สุพรรณ บอกว่าพวกมันเยอะสุพรรณค่าใหญ่เยอะ เองช่วยเหม็นไปบอกมาที่ว่าพี่เป็นใครสุพรรณนะ พี่พอจะมีพวกไหม ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่ค่าใหญ่แต่คนเกรงใจกูเยอะ ความดีกูเยอะไม่ใช่อันธพาล นักเลงมันต้องเอาวางตัวให้ดีไม่ใช่พวกมึงใช่ป่ะกูว่าโน่นปะทุ่งโน่นกระโปรงโน่นไอ้เด็กไอ้บิ๊กมีกระโปรงมีปะทุ่งไหม
มีครับ
เอามาโชว์ให้พวกนี้มันไปปะทุ่งมาปะทุ่งมา
นี่ไง
ปะทุ่งมาปะทุ่งมาไอ้นี่ลูกน้องกูนี่นี่ลูกน้องกูนี่เอาปะทุ่งมาดูนี่
ดูให้ดู
นี่ปะทุ่งนี่พวกมึงเอาไปใส่กันนี่ปะทุ่งนี่ ไอ้โทรมาป้วนกูเลยกูนี่ปะทุ่งนี่ เอาไปใส่กันนี่
เออ ท้าดวลทุกท้าได้
กูไปไม่ถูกบางบัวทองวันนั้นน่ะอีกอย่างกูออกไปแค่2 คนด้วย มันบอกท้ากูไฟตัวตัวกูออกไปแค่2 คนไม่ได้บอกใครเลย กูไปรอหน้าองค์ดอนไอ้เหี้ยกูว่า ใบขับขี่กูไม่มีกูระแวงตำรวจกูเนาะอยู่พักไม่มาแน่ พักเมียกูโทรมาบอกว่าให้กูตามไปบางบัวทองบอกไปเข้าสุพรรณไอ้บ้าไปไม่ถูกหรอก อยู่นี่แหละ สุทองเนี่ยสุพรรณเนี่ย เขตเนี้ยในเมืองกูไปได้ ความดีกูเยอะพวกกูเยอะ คนรักกูเยอะ จริงไหมเนกเพื่อนรัก ฝากแชร์ต่อให้ถึงไอ้พวก ฝาก เอาดิ ท่านสอทอครับ จัดให้สอทอไปเที่ยวที่ไหนวันนี้เห็นโพสต์สดอยู่สอทอ เดี๋ยวกูโทรไปเน่กูไลฟ์สดถึงไอ้พวกจิโก้จิกกี้ที่มันโทรมาว่าจะมาเผากูจะมาฆ่ากูก่อน กูก็กลัวทุกวันนี้ปืนกล้าพกที่ไหนล่ะ เขามาจับไพ่กันเขาเจอกูเขาล็อกกูไปค้นรถก็เลยกูไม่มีกูไม่เคยพกปืนพกแต่หน้ากระติก กูไม่ใช่นักเลง อดีตเคยสดตอนนี้ไม่สดแล้ว แต่ก็ไม่ได้กลัวพวกมึงแล้วนะ เจอกันสอทอพรุ่งนี้เช้าวันนี้เช้าแล้วสายๆเจอกันนี่มาสอทอ ไปกินเหล้าที่ไหนมึง เห็นโพสสดอยู่เว้ยไลฟ์สดอยู่เว้ย เดี๋ยวกูโทรไปเนกเลิกไลฟ์สดกูโทรไป มึงแชร์ต่อส่งกูทีให้ถึงหูไอ้พวกจิโก้ใส่ประทุงที คนอะไรโหดแท้เอะอะจะฆ่าคนอื่นอย่างเดียวทีตัวเอง อยากยุ่งอย่ายุ่งถ้าเก่งจริงทำไมมันไม่ฆ่าตัวเองตายเลยพี่ก็ว่ามันเองแหละ กูมีโอกาสเจอตัวกูจับได้นะพุทธส้นนี้กูไม่ทำอะไรแล้วกูจับไม่ส่งตำรวจด้วยกูให้ทหารเลยนู่นเอาไปนู่นสามชายแดนไอ้เหี้ยสดนะ กูดูที่จะเห่าออกไหมเจอนู่นสามชายแดนภาคใต้นู่น ผาย กูเห็นทหารตายเรื่องไม่มีปัญญา สดกันจังไอ้เหี้ย จะสร้างชื่อฆ่ากูไม่ดังหรอกมึงไปเนื้อฆ่าไอ้พวกโจรใต้แล้วซ่องศพศพมึงดังเลย จริงมึงดังเลยฆ่ากูไม่ดังหรอกกูไม่ใช่เน็ตไอดอลไม่ใช่ดารา ฆ่ากูต้องเหี้ยอะไร <laughs> คุย ถ้าจะยิงกูก็นู่นมาสุพรรณข้ามถึงสุพรรณบอยพามาห้ากู บอกว่า พาไปให้แขกตาไฟดี วัยรุ่นสุพรรณรู้จักกูหมดแหละบอกแขกตาไฟอะ ไม่ได้ฆ่ายายหรอก แต่ฟาง นอนก้อนซ่อทอ <laughs> นอนก้อน สายเจอกันซ่อทอสายเจอกันที่เดิมเพื่อน พักผ่อน มึงแชร์ส่งให้กูทีนะสทเพื่อน ไอ้ถึงหูพวก ซามูไรจิโก้ที่เขาอ้างตัวเป็นซามูไรทางฝั่งธนที ฝั่งธนพวกกูก็เยอะนิสัยดีๆก็เยอะนะเว้ยกูไม่ค่อยเจอหรอกไอ้พวกจิโก้จิกกี้อย่างเงี้ย โทรปุ๊บก็จะฆ่ากูเลยไอ้บ้า กูไปทำอะไรมึงกูไปฆ่ามึงไปไล่ยิงมึงมาเรื่องไงบ้า กูก็เพิ่งออกจากคุกมาไอ้ห่ากูก็ปฏิบัติตัวดีมาตลอดถือศีลด้วย ไอ้คุยถือศีลด้วยมึงจะฆ่ากูอีกมึงกลัวบาปกรรมไง
อ๋อ
เยี่ยพวกนี้ต้องอาจารย์กอฟว่าน่ะจะกอฟลูกกอฟอ่ะ กินขี้นักเลงพวกมึงไอ้เหี้ยต้องจะฆ่ากูอย่างเดียว ไอ้นั่งกลับ
ไอ้เนี่ยมันเรียนตำรวจมันเรียนทหาร
สวัสดีครับ
ไม่ผมแข่ง ครับ
รออยู่รออยู่ฝากบอกเลยรออยู่สุพรรณบุรีกาญจนบุรียินดีต้อนรับครับ จิโก้จิกกี้ใส่ผ้าถุงยินดีต้อนรับครับ นักเลงจริงก็ต้องบอกชื่อครับ ลูกกอล์ฟก็โผก็บอกชื่อล่ะ ไอเลตัวแซบว่า ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แต่มันก็ยังกล้าบอกชื่อนะ แต่พวกมึงเอาชื่อเด็กเสี่ยโป้เด็กเลตัวแซบไอ้หน้าห้อยหลอดเอ้ย มันจะเป็นเด็กใครกูก็ไม่สนหรอก กูไม่ได้ยุ่งกับมึงถ้าจะยุ่งกับกูเชิญครับนิมนต์ครับสุพรรณบุรีต้อนรับครับกาญจนบุรีต้อนรับครับ ดิ่งมาเลยดิ่งมาเลย ถึงสุพรรณตัวเมืองปุ๊บถามหาเลยว่าใครรู้จักอาจารย์แขกตาไฟมั่งวัยรุ่นอายุ20 กว่าถึง30ดึงมาถามได้เลย สิ้น8ไม่ได้ตอนนี้ได้แค่สิ้น3เพื่อนตอนแรกได้8ตอนนี้เหลือแค่3แล้ว ไม่หลับไม่นอนมันกันโอ้สอทอพวกกัน เมาทุกวันเที่ยวไหนวะสอทอเนี่ยมึงการเหรอ พักผ่อนบางนายเท่าโสมใหญ่ เดี๋ยวกูไปเป็นพวกคะแนนให้มึงเลือกตั้งไงเลือกปีนี้ ไอ้บ้านะกูแปะอย่าไปพูดการพนันไม่เอา เนกมันเดินหัวไอ้พวกเนี้ยกูโทรคุยอาจารย์ก๊อฟมันเดินหัวให้เราแบบ ให้เราทะเลาะให้ไปตีกับพวกกันลูกก๊อฟเงี้ยตีตัวใหญ่เงี้ย ผลประโยชน์มันได้อะไรขึ้นมามันให้กูไป ให้กูให้พวกพี่เด่นไปชากับพวก ลูกก๊อฟพวกนี้มันจะได้อะไรขึ้นมาวะ ก๊อฟโพสไปได้ดูป่ะก๊อฟบอกว่ากูดังมากเลยเอาชื่อกูไปท้าอาจารย์แขกได้ดูกันมาละ ไอ้ควยพวกนี้ โทรมา แขกเหรอครับแขกตาไฟเหรอครับมีคนจะไฟด้วยครับขอถามชื่อวางอีกแล้ว อีกสักพักเปลี่ยนเบอร์โทรมาเอาอีกแล้วสักพักโทรมา ผมเด็กเสี่ยโป้นะครับชื่อลูกกอล์ฟครับโอ้ยน้าหอยรอด กูโทรคุยกับลูกกอล์ฟกูคนร้อยคีกเลย ไอ้บ้า ถ้าคิดจะฆ่ากูมาสุพรรณกาญจนบุรียินดีต้อนรับ พยาทุมวลน้องๆกูไปหน้าไปคนเดียวด้วย ถ้ามีใครไปด้วยอย่าไปยิงโดนเขานะยิงกูคนเดียวพอนะ ยิงกูไม่เข้านี่พระกูเยอะกูบอกให้พระกูเยอะยิงกูไม่เข้าอะไรไอ้ดอย พูดคำหยาบไม่ดีเด็กดูด้วย พระกูเยอะ ยิงกูไม่โดนหรอก ป้องแกยาม ยิงกูไม่โดนหรอก
ถ้ามันมา ผมเนี่ยคนแรกอะพี่ วิ่งก่อน
อย่าไปยิงโดนคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องนะยิงกูคนเดียว วีรพงษ์แฟงนนท์น้องบอยเขาบอกมาว่า พวกอันนี้มันพวกนักเลงโกเต็ก เอาไปส่ง สามจังหวัดชายแดนส่งมานู่นเก่งไปลบมานู่นสามชายแดนภาคใต้นู่น
นักเลงโกเต็ก
จะด่าคนที่ต่อทอยค่ะคนดูกันเยอะ อย่า
เปลี่ยนเฟซอะไม่ใช่นี้
สทบอกชุดนอนน่ารักก็กูอีกไอชิบหายวะ ละน้องสาวซื้อให้น้องสาวซื้อให้ไม่ใส่ไม่ได้น้องสาวซื้อให้เดี๋ยวมันงอน ใส่หน่อย มิตรภาพเราเหมือนเดิมเพื่อนๆทุกคนสอทอเหมือนเดิม หาเสียงมันไล่กูไปแน่นอนเพื่อนไปเดินตามร่างเอง ตอนหาเสียงกูไปลูกน้องมึงพอเลิกหาเสียงเพื่อนกันนะเว้ย ดูเรื่อง ไม่ค่อยออกไหลหรอกนี่มันไหลสดนี่พอ มั่นพวกมันใหญ่วะคิดถึงเหมือนกันน้องปัง ไม่มาเที่ยวห้ามึงเลยลูก เที่ยวห้ามึงเลยลูก พี่มั่นมันจะมาฆ่าพี่มันจะมายิงพี่จะมาเผาบ้านมึงจะมาแทงกูมึงจะมาท้าไฟท้าอะไรกูก็ไม่เข้าใจกูไปทำอะไรมันกูไปฆ่ามันฆ่าญาติพี่น้องมึงไง กูไม่เคยทำใครนะ
อะไรนะครับ
ถ้าว่าทำก็ทำเหมือนกันแหละ แต่กูก็หยุดมานานแล้ว กูหยุดเป็นนักเลงมานานแล้ว
อ๋อเพี้ยน
กฎหมายแรงกูก็หยุดแล้วกลัว ตำรวจกลัวทหารกู
แน่นอน
เป็นคนดีแล้วตอนนี้กูเคารพกฎหมายของบ้านเมือง มึงเข้าใจกูกันมั่งนะกูเคารพกฎหมายของบ้านเมืองกูไม่จับปืนไม่จับอะไรทั้งนั้น อย่ามาฆ่ากูเลย
ทางนั้นเราไม่
ครับผม ฝากตัว FC ด้วยครับครับ ตอนแรกจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้ว ติดเล่นสนุกอยู่ กูไม่เป็นเล่นต่อทอจะจี้นู่นเลย เอ้ยเป็นต่อไปดิบ้าเพื่อนฝูงเดือดร้อนช่วยเหลือได้บ้าง ลงฟอจอเลยไหม หนูเล็ก กูได้พึ่งใบบุญมึงมั่งเพื่อนเลย อาศัยฝั่งเนื้อฝั่งตัวมั่ง
อยู่ดีก็มีคนมาทาบทามให้มาทำงานเชียงใหม่ ผู้หญิงด้วย
แป๊บๆก็มาเที่ยวหาบ้างปังเอ้ยคิดถึงลูก แข่งเองสั่งไม่เสร็จพี่ต่อให้เสร็จลูก
ไปดูห้องพี่แค่ไม่มีขึ้นอะไรขึ้น มันดูไง ขึ้น
นี่
อายเอาอีก
ก็เข้าไปโปรไฟล์พี่ แล้วก็เลื่อนดู
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
เอ๊
พูดดังที่อายเขา
จามอนตาไฟอ่ะ หนูเล็กไม่เป็นแล้วซอที่เป็นไปเถอะ มันพื้นฐานเราจากสทแล้วขยับไปได้เรื่อยอายุมันก็ได้วัยวุฒิมันก็ได้ทุกอย่างแล้ว ดีแล้วเพื่อน หรือมันเที่ยวไม่สนุกมันมีหน้าที่หรือไง เอาใครเป็นเพื่อนๆผมพวกผมน้องๆพี่ๆ FC อะไรก็ช่วยแชร์ต่อทีนะ ฝากบอกพวกจิโก้จิกกี้ที่อ้างว่าเป็นเด็กเสี่ยโป้เด็กเลตัวแสบทีไม่ต้องท้ากูแล้วกูกลัวมึง ถามว่ากูกลัวเลยไม่ต้องท้ากูไม่ต้องโทรมาป้วนมาซ่ากูหรอกกูเป็นร้อยท่ายไม่ให้กูนอนเลยบ้า จะยิงกูมายิงเลย
อืม ที่นี่
search เน็ตดูได้บ้านกูอยู่ตรงไหนแล้วมาเผาบ้านกูได้แต่เผาเถอะกูเช่าอยู่ไอ้บ้า เผาเถอะไม่ใช่บ้านกูกูเช่าอยู่ เช่าก็อยู่เผาเถอะ ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะใครดูคลิปนี้ฝากช่วยแชร์ต่อด้วย ให้ถึงหู จิโก้จิกกี้ที่อ้างตัวเป็นเด็กเสี่ยโป้เด็กเลตัวแซบที อ้างลูกกอล์ฟเหรอ มึงได้ดูกันเปล่าลูกกอล์ฟมาไลฟ์สดด่าพวกมึงไอชิบหาย ขอบคุณมากครับที่ช่วยแชร์จ้ะแล้วครับขอบคุณครับ คนที่สองเนี่ยคนที่สองไม่ออกมาไลฟ์ ไม่ออกมาไลฟ์สดเขาหรอกคนที่สองเนี่ย จริงๆไม่ไลฟ์หรอก แต่คุยกับลูกกอล์ฟแล้วว่าเขามาโทรมาจิกประสาททั้งคืนเลยชิบหายเป็นร้อยสาย ครับขอบคุณมากครับตีสังแขกครับขอบคุณมากครับ ฝากแชร์ด้วยนะให้ถึงหูจิโก้ที พี่ไม่ไปไหนหรอกก็จะฆ่าพี่เที่ยวแถวสุพรรณการนี่แหละ เจอง่าย ถ้าวัยรุ่นเจอง่าย ถ้ามาจังแขกตาไฟเจอง่าย ถึงไม่ใช่ค่าใหญ่มากแต่คนดังคนหนึ่งของเขตนี้ การสุพรรณก็พอมีชื่อ ที่สุพรรณนี่โอ้โหวัยรุ่นรู้จักทุกคนแล้ว คนรักเยอะ คนรักเป็นร้อยเป็นพันคนเก็บเป็นล้าน อ่ะป้องชยาวังนี่ มากันนะ รออยู่ ขอบคุณมากครับที่ช่วยแชร์ครับ ไหลสักพักหนึ่งคุยกันสักพักคุยเล่นกันยามเช้า เดี๋ยวก็ ขับรถกลับบ้าน นอนพักผ่อน มื้อเช้าทำงาน เหนื่อยคนจน เนี่ยทุกวันมึงจะมาท้ากูแทงเว้ยวันนั้นมาท้ากูว่างี้เว้ยเนกเว้ย ไอ้มาท้ากู2 ล้าน ท้าไฟข้างถนนไอ้บ้ากูมีเงิน2 ล้านกูจะเช่าบ้านก็อยู่เลยชิบหาย มึงมันบ้า ทุกวันนี้กูยังซักกลางวันกูก็ยังคืนกูก็ซักมั่งกลางวันซักมั่งมีซักกลางวันก็ซักกลางวันไม่มีซักกลางวันก็ซักกลางคืน ซักจริงๆซักเอาเงิน กูยังเช่าบ้านก็อยู่เลยมาเดิมพัน2 ล้านมึงบ้าไปทุกวันนี้ขับรถไปส่งก็ตามบอลมั่งค่าจ้างค่าขับรถไปส่งก็มั่งซักมั่ง คนจนแต่กูจนแต่เงินน้ำใจกูไม่จนหรอกพวกกูเยอะ ไอ้ที่บ้าลูกพี่กูพี่เด่นนู่นพี่ชายกู ใช้ชีวิตด้วยกันมา10 กว่าปีในคุก เขาคุยกับเจโป้กับคุยกับเจ้าเลตัวแซบแล้ว โทรคุยกันแล้วเขาก็โพสต์ไปแล้วนี่ได้ยินแล้วนี่ว่า ไอ้เลมันด่าคนอื่นมันเข้าใจผิดกันกูจะไปรู้กูนึกด่าพี่กูก็เด้งกันเลย
เขาต้องอยู่ตรงไหน
แต่มึงพวกมึงเด้งส่วนมาไม่ถูกกับเรื่องเด้งมาอะไรวะเด็กเสี่ยโป้แต่กูให้ลูกกอล์ฟโทรหาเสี่ยโป้เสี่ยโป้ไม่รู้เรื่องเลยเสี่ยโป้ไปแทงไอ้เสี่ยโป้ไปแทงสนุกไอ้เก่งลายพรางนู่น โอ้
โดน
มึงไปท่ามคนที่รู้จักกูนิสัยกูไม่มีอันธพาลกับใคร
พี่กินซาลาเปาครับ
พวกมึงถ้ามึงนักเลงกูก็นักเลงมา นักเลงมากูนักเลงไปมึงมาดีกูต้อนรับดีสุพรรณบุรีเป็นที่ของคนดีถ้ามึงนักเลงมากลับไม่ได้ กูไม่ฆ่ามึงกูจับมึงส่งทหารเลยไปชายแดนไอ้เหี้ยไปรบกับไอ้พวกผู้ก่อการร้ายตามอยู่ในภาคใต้นู่น
อยากไป
ไอ้เหี้ย สดไอ้จริง กูไม่บอกว่าจะไปตามชายแดนภาคใต้นั่งร้องไห้กูเห็นมาเยอะไอ้จิโก้ยากดังอย่างพวกมึงอะ จิโก้ยากดังเอาผู้ทุ่งมาใส่ยากดังไม่กล้าเปิดตัวมึงอะเจอของจริงกูเห็นวิ่งพรวดร้องไห้ ในคุกนี่กูเห็นเยอะ ไม่ต้องถามกูหรอกถามเด็กฟังทนเอาดีฟ้าถามพวกลูกกอล์ฟถามพวกไอ้มูดูดีฟ้า กูวิ่งพรวด
เรื่องจริงว่านะ
จิโก้จริงต้องวางตัวนู่นอย่างพวกนู้น เห็นวางตัวเขาไม่นักเลงเขาพูดหัวเราะตลกพวกลูกกอล์ฟโพสนู่นไอ้มูนู่นพวก แหมเขาไม่เคยโพสนักเลงพวกมึงหรอก ไม่เคยกี้มาท้าใครแทงใครเลอะเทอะมึงหรอก สุพรรณตัวจริงเยอะเหมือนกันนะเว้ย การกูไม่ค่อยได้เข้าไปเที่ยวในเมืองกูอยู่สุพรรณเยอะมากกว่า แต่สุพรรณตัวจริงเยอะ ถ้ามึงคิดว่าเจ๋งแจ๋ว ข้ามมาเลย ข้ามมาเลยไม่ต้องนัดกูไปแล้วกรุงเทพกูไปไม่ถูกกูจิโก้บ้านนอกอยู่ได้เนี่ย เขตบ้านนอกไปไม่ถูก แต่ไม่ต้องมาท้ากู2 ล้านหรอก ถ้า2,000กูจะเอากับมึง2 ล้านกูไม่มีตังค์หรอกไอ้บ้า มีตังค์2 ล้านกูไม่ขับรถเก๋งเก่าหรอกไอ้ควย
2,000ยังต้องหุ้นเลย
2,000กูต้องยืมเลยเพิ่งเพ้อ ไอ้บ้า ฝาก FC ด้วย FC จันแขกฝากด้วยครับช่วยแชร์ด้วยครับ เพื่อนน้องๆช่วยแชร์ด้วยครับ กี่โมงแล้วเนี่ย
ตีสี่ครึ่งครับ
ตีสี่ครึ่งแล้วเอาอีกสักแป๊บนึงคุยกันสักแป๊บนึงเดี๋ยวไปละ ขับรถกลับเดี๋ยวหลับ จะไปทำบุญเนอะ
อืม
เช้าวันนี้ไปทอดสังฆทานดีกว่า
เอา
เดี๋ยวอนุโมทนาบุญแบ่งๆกันเพื่อนๆทุกคน
นี่ โดนให้ไปร้อย เข้ามา
แล้วก็ไอ้พวกเม้นเข้ามาด่าผมนะไม่ต้องมาด่าผมหรอกผมไม่เคยอ่าน ไม่ต้องกวนผมไม่เคยอ่านเม้นเอาจากพวกผมอ่าน ไม่ต้องมาด่าผมหรอก ผมไม่ได้ด่าพวกคุณ คุณมาออกตัวคุณนู้นคนนี้เขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนพี่คุณหรือไงพ่อแม่คุณหรือไง โธ่ เว้นพี่น้องมีเรื่องโดนเตะโดนตีมีปัญญาไปแก้เขาเลย
ไหน
ใช่แล้วพี่วิรพลแสงนนท์ครับครับครับ
คนหน้าต้องไงก็ดูดีไง
ใหญ่ อันนี้ ผมอยู่ว่าคาดอะท่านตรงเนี่ย อืม ไม่รู้อ่ะ
ดูกูดีไหวไหมมาชุดนอนก็ว่างใช่ไหม
ผมพาผม
นอนกันไหมติ๊บ คนดี